มาอีกแล้วหนึ่งตุ๋ยแม่ใหญ่หักต้นไม้ตีไว้ก็บ่ฟังดอกลูกชายหลามูลขอนผมนายศรีนามจันทร์เพ็ญบาทนี้นะครับผม มาเว้ากันนะครับ เรื่องคำสอนต่างๆที่พี่น้องเพิ่นอยากฟังจากพ่อใหญ่น้ำนี่แหละครับ เพราะว่าเฒ่าพ่อเราสอนไว้เด้ครับลาเอ้ย อยู่เป็นคนมาให้ยกย่องนับถือคนที่มีความประพฤติดีซื่อสัตย์สุจริตเพิ่นว่า นี่ผมก็จำอยู่ตลอด เพิ่นว่าคนใดนี่บ่มีไผอยากเป็นหมู่เด้อคนชั่วเพิ่นว่า ชั่วก็ชั่วอยู่หั่นพันมือกับหมู่บ่มีเพิ่นว่า ทุกข์ยากหายคอขอแรงง่ายอย่าสิลืมความดีเที่ยงจริงจำมันแม่นคักเด้ เว้าคำใดก็แม่นคำนั้นนะครับผมเพิ่นว่า คนดีนี่ผีปันหน้าให้ขี้ถือปองไผกะย่อง บ่ได้โง่เขาเฮ็ดนำแม่นบ่ซั่น เพิ่นก็เลยว่าอย่าเสียแฮงใดเป็นคนนำเพิ่นเด้อล่ะเอ้ย คนในคนแท้ๆเหนียวตุ้ยจังแม่นคนครับ เฮ็ดดีนะครับ เฮ็ดดีแล้วบ่ว่าดีก็ซ้ำสร้างอีพ่อทองศรีว่าเฮ็ดชั่วแล้วสิย่อย่องก็สร้างหัวมัน มันมีความผู้เต็มพุงเพียงปากล่ะเอ้ยโตถอนโตบ่ได้ไผสิย่องว่าดีเนาะท้าวเอ้ยเพิ่นว่า ตกลงว่าได้จำก็บ่จำก็อย่าถอดแล้วล่ะ คันได้กอดข้อแขอย่าย่อมแม่หางมันฟาดเราเว้า มีแต่คันข้อแขเขาใส่ต้มนั่นน่ะ ลาบงัวอย่าแพงข้าวขัวเราว่ามันบ่หอม เฮ็ดให้สมต้มให้สุกเฮ็ดให้สุดคู่เด้อถึง เฮ็ดหน้าก็อย่าแพงกล้าไปฆ่าก็อย่าแพงทึน คันให้ลงมือแมวนี่บ่ฮ้อนให้หนูหนีมุมละ ไปให้มันสุดสาวเอาให้ถึงเถือด อย่าเฮ็ดพ่อกระจาดิ เฮ็ดเล่นๆนี่เห็นแต่ตีนสินมันดิเฮ็ดดีอีหลีติได้กินของดีมันพร้อมนี่ผมจำอยู่ว่าเศร้าจักเถื่อเอามาเว้ามาคุยคำพอเราบอกเดี๋ยวนี้มันบ่มีเพิ่นเห็นแต่ห้อยมือเพิ่น ก็ดีนะครับเราบอกให้ยกย่องนับถือคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนตัวว่าตัวกระดัดเพิ่นให้กระดอได้ล่ะเอ้ยต่อจกอไปขึ้นนั่งต่อตัวโลกคือหนังสือกอมนี่ล่ะต่างคนก็ต่างมีล่ะก้อนขี้ซี่ก็ก้อนน้อยก้อนใหญ่ก้อนขี้ไก่ก็ก้อนสั้นก้อนยาวคนต่างคนคนคนก็ต่างกันแม่นครับอันนี้ไม่ลำเดียวก็ยังต่างป้องพี่น้องก็ต่างใจ เต่าก็หากินกุ้มปากเต่าแล่นก็หากินกุ้มปากแล่นได้ล่ะเอ้ยบ่ต้องไปง้อเสือตัวว่าโตเลือดลำเขาพุ่นพลืนโตได้เท่าเอ้ย กาดำให้ยังได้ความยังรุ่นเห็นบ่ยังได้เป็นราชาสาลือทั้งข่ายนั่น ขั้นขากหน่อยก็ยังได้รบพญาเถียนยังได้คล้องนางปองเป็นเจ้านี่นะครับเว้าแล้วเว้าอีกแนวมื้อนี้ก็ได้ทั้งเทื่อเว้าไปเมื่อวานมื้อนี้ก็มาเว้าอีกเพราะว่าพี่น้องว่ามันเป็นตาฟัง จำไว้ว่าเด้อครับ เพิ่นว่าคันเฮานี่ว่องหลายมันก็พลาดกล้าหลายมันก็บาน ซื้อหลายเขาก็ไปเฮ็ดผุนี่ซื้อหลายเขาไปเฮ็ดคืองูหลายเขาก็เฮ็ดเจียวเที่ยวหลายเขาก็ ตัว ไว้หลายถือมองว่องหลายก็ถือนางไว้ปากก็เสียสินไว้ตีนก็ตกต้นไม้เคียงหลายมันขาดย่านหลายมันก็ของแม่นอีหลีเลยครับผมนี่ก็ได้นะ ฮักก็อย่าฮักหลายแพงไว้ซังอีพ่อเราบอก ซังก็อย่าซังหลายแพงไว้ฮักแน่สูก็ได้ คนที่นักเอาเบาสู่เป็นคนดีไปย่างน้ำกลนมันโหลดอันพวกเฮ็ดตังลี่ขี้ตังเท่ามีแห้งนี่อย่าไปคบมัน เห็นหน้าเพิ่นว่าปีหน้าไปฆ่าเพิ่นว่าปีฮื้อซุ่มนี่บ่ไหวเอิ้นกินแล่นใส่ปั๊บแปบเอิ้นใส่แห้งแล่นหนีไก่ เบิดใส่หวีน่ะไวปานหยังนี่ครับได้กินก็ว่าดีได้ใส่หวีก็ว่ามวนซุ่มหมู่เนี่ย เห็นของหลายก็อยากบวชเนี่ยเห็นข้าวต้มสวดๆก็อยากสึกมันว่า ยามไปให้เพิ่นว่าเจ็บขาพวกหมู่นี่ยามไปหน้าเพิ่นว่าเจ็บท้อง บัดเข้าห้องก็ก้องแกงปานลิงนี่ เพิ่นบอกว่าคนอีสานนี่ครับมีศักดิ์มีศรีนี่ ผมบอกหมู่บ้านนี่ แข็งแห้งนี่ครับอย่าแข็งคือขี้คังนะ ให้เจ้าแปลงวาดไว้เสมอดังป่าบึกนี่อย่าสิแปลงคุยร้อยคือป่าซิวอ่าว อย่าซื่อทอสร้างหางทอแมว ใหญ่เนี่ย ใหญ่ให้มันถือทหารเพิ่นว่าใหญ่ให้ดีพี่ให้งามนะเพิ่นบอกนะ คนอีสานนี่เบ้าตลอดละบ่เคยอยากเป็นเรื่องเป็นราวดอกแต่ผ่านๆมาแต่โบราณมา คันเป็นเรื่องเป็นราวมาเพิ่นบ่มักอีพอแล้วว่าอันดังแม่นขออิ่มท้องแม่นควายอย่าไปเอา กินข้าวโตโสความเพิ่นบ่แม่นแนว กินแม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่แม่นขาอย่าหาเฮาเพิ่นมาให้หัวโต แม่นอีหลีเลยครับผม เพิ่นบอกว่านี่ครับ คันเจ้าได้ขี่ช้างนี่กังห่มเป็นพญาล่ะเอ้ยหาได้เป็นเจ้าเป็นนายหาพอบ่ยังนำแล้วว่า ผมก็จำอยู่บ่เซา หมายความว่าได้พอเอ้าคันได้ขี่ช้างกางห่มเป็นพญาก็หาได้ร่ำได้รวยมาแล้วได้มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วอย่าสิลืมคนทุกข์ผู้ขี่ควายค้อนกาเด้อล่ะ คันหากได้นั่งบ้านเป็นเอกสูงศักดิ์แล้วว่า ล่ะเอ้ยหำเราเอิ้นแต่หำเนาะ อย่าได้โว้โว้เสียงลื่นคนทั้งค่ายเด้อข้าได้กินลาบก้อยอย่าลืมแก้วแพ้วผักละ ข้าได้กินผ้าเงินผ้าคำอย่าสิลืมกระแบนห่าง ข้าได้กินปลาแล้วอย่าลืมปูปลาปล่อยเด้อล่ะบัดปลาขาดของให้ดิสู่พ้นปูเด้เพิ่นว่า เห็นว่าผักหิมเหียนเด้หิมทางอย่าเฝ้ายำ บัดมันถอดยอดด้วยยังจะได้อมหอยอยู่เด้อล่ะก้อนค่ำว่าซั่น ได้ไหมอย่าลืมเก่าได้เต่าอย่าลืมหมานี่ครับแม่นอีหลีเลยครับผมนี่ก็ดีแม่น เพิ่นบอกว่าคนทำการทำงานขยันขันแข็งนี่ดีโลดอันมีแต่โว้โว้ขี้เสียทับบ่แม่นแนว ข้วยตู่ก็มักส้นคนจนก็มักเว้าเว้าจอดๆบ่หมอดกระหนวกดอกครับเพิ่นว่าหมาหางกินก็มักแกล้งคนปากแรงก็มักเว้านี่ละเพิ่นว่านี่ครับนี่เป็นเรื่องจริงเนี่ย เกิดมาก็เว้าสู่พี่น้องฟัง เพราะว่าเราความเก่ามาบางครั้งบางครานะครับ มันเป็นแนวที่จะอีหยังก็ คนลืมแล้ว บ่เอาใจใส่นั่นนะครับผมแล้วก็บ่มีคนนำมาเว้ามาคุยบ่นำมาสอนมานำมาจาได้ในระดับล่างๆระดับเทิงๆนี่อาจจะมีดอกครับพวกเรียนปวสปวสด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่เขาเจ้าอาจจะเรียนเพื่อเป็นแนวทาง แต่ว่าปฏิบัตินี่มันต้องคนรุ่นต่ำ รุ่นน้อยคือพวกเฮานี่ครับ จั่งแต่ก่อนนี่ครับ สิเอาผัวเอาเมีย สิแต่งการแต่งงานเนี่ย โอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นมีคำสอนครับ ดีแท้ๆ เด้ สอนว่าเป็นผู้ชายนี่ครับ ก่อนสิเอาลูกเอาเมียต้องเฮ็ดอันนั้นเป็น ต้องเฮ็ดอันนี้เป็น คือผมเว้านี่แหละครับ อีพ่อลาวสอนว่านี่ครับ ฟ้าวเฮียนสูเนี่ย ฟ้าวบวชสูเนี่ย ฟ้าวสึกเนี่ย สึกแล้วเฮ็ดหยังพ่อ ฟ้าวเอาเมีย เอาเมียเฮ็ดจั่งใดบัดครับ ปะ คันบ่มัก เนี่ย ลาวว่าอยู่ตลอดเลยครับ คำว่าฟ้าวปะนี่เว้าเล่นจั่งซี้ดอก ลาวว่า ผู้ชายนี่ต้องแข็ง ต้องแกร่ง เพิ่นว่า แนวน้ำเสือชายเซ็งสมซา ปากว่าแล้วหมายม้างบ่เป็น นี่ ชายเซ็งกับชายมีเกียรติยศนั่นแหละครับ สัจจะผู้ชายนี่คือหินหนักหมื่น ถิ่มใส่น้ำจมมิ่งบ่ติ่งนะ มันแม่นคักแต่เว้าความไหลแม่นคำนั้น การสิเอาลูกเอาผัวคือกัน คันอยากได้ผัวเพิ่นว่า หล่าเอ้ย เพิ่งเอาผัวให้หาแนวนักปราชญ์เด้อนั่นเด้อ ใจฉลาดฮู้คล่องแท้สั่งสอน หญิงใดได้ผัวนามนักปราชญ์ติ เป็นที่กล่าวย้องครับ เป็นกล่าวเว้าทั่วย้องทั่วแดน แม่นเด้ครับ ครับผม แนวเว้าดีๆ จั่งซี้แหละครับ มันหลดอยากเบิดไปแล้ว ลางเทื่อผมก็รั่วลิ้นไปเด้ ลางเทื่อผู้เฒ่าเนาะ อันนี้ก็ต้องเห็นใจจักหน่อยหนึ่ง อุตส่าห์มานั่งเว้านี่ก็ โอ้ 70 กว่าเนี่ยมันเว้ายากๆ อยู่เด้ครับผม รุ่นราวคราวเดียวเขาอยากเซาเนี่ยล่ะ หันใจบ่ฮอดท้องแหละ แต่ว่าพ่อใหญ่สีน้ำก็ยังโชคดีอยู่ครับผม ถือว่าโชคดี เพิ่นก็สิเอาไว้ถ้าว่า ถ้าเว้าถ้าสอน แนวหมู่นี่ล่ะติ แก่พี่แก่น้อง มีหยังก็แนะนำพ่อใหญ่น้ำเด้อ หาเว้าบ่ถืกข้อง 0895708640 นะครับ แนวหมู่นี่มันบ่แนวแข่งขันกันเด้ เฒ่าพ่อ หาเพิ่ม หาเติม หาเสริม ซอยกันรักษา ซอยกันเจ็บ ซอยกันนะครับ เรียกว่าค้ำชูไว้ มันสิหาย มันสิเบิดไป ผมก็เลยว่ามันสิหายสิสูญไปบ้า รวบรวมไว้ เจ้าของอ่านแล้วก็รวบรวมไว้ เฮ็ดเป็นเล่มไว้ สุดท้ายของรายการนะครับ พ้อกันใหม่มื้อต่อไป สำบายดีครับ